ควรหรือเพื่ออะไรบางอย่าง
อ๋อ เอาเหรอ ปกติห้องกูก็ไม่ค่อยมีคนไทยนะมีแต่คนต่างชาติมีแต่ฝรั่ง แต่ว่าทุกคน เราต้องปีเกกับไอวันอยู่บำรุงให้ได้นะครับ อันนี้แค่เพื่อนอันนี้แค่เพื่อนคนคนหนึ่งแค่นั้น เราต้องบีเกไกวันอยู่บำรุงให้ได้นะ อ๋อไม่เป็นไรเราสมมติเราจะทำแบบนี้นะเราต้องมีการรู้ว่าเป็นยังไงเราต้องมีรู้ว่าคนนี้ มันเป็นยังไงคนนู้นมันเป็นยังไง
เขาบอกเขากลัวกลัวว่าจะเข้ามา discredit ทุกคนเป็นห่วงค่ะ
อ๋อจะเข้ามา discredit ก็ ก็เราก็ได้สักสี่คืนเราได้ชนะเราก็ไล่ให้มันไปเลยไงเราไม่ให้เต้นอ่ะ เป็นยังไง ไม่ให้มันเต้นแต่ให้มันไปแค่นั้นนะจบ ไม่ต้องครับไม่ต้องห่วงครับ
ไอ้ นาลีมีอะไรขายมั่งลูก แม่อยากกินสลัดผักอย่างที่แม่เคยกินอ่ะ
ไม่พูดจบไปแล้ว
พูดจบแล้วเหรอ
อ่าพูดจบแล้วแต่ว่าสิ่งที่อยากจะรู้แค่ เดี๋ยวลงลงรูปห้องที่ผมเคย ได้ถ่ายรูปด้วยกับตำรวจเพราะว่าตอนนั้นอะช่วยตำรวจ จับจับยาบ้า สองพันห้าร้อย กว่าเม็ดแต่อันเนี้ยสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังก็คือ เอาอย่างนี้กี่โมงแล้วอะ เอาสักเย็นๆนะเย็นๆเดี๋ยวผมจะไลฟ์ใหม่เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเก็บข้อมูลเล็กน้อยก่อนเกี่ยวกับโตโน่นะจากมือถือแตงโม เดี๋ยวผมก็จะ เอามาเล่าให้ฟัง เพราะว่า เดี๋ยวมีเบอร์โตโน่อยู่ในนั้นใช่ไหมเครื่องแตงโม
รีบ ตอนเย็นบางไรอีก
อืมนี่ไงเบอร์โตโน่ เดี๋ยวผมไล่ไปดูข้อมูลต่างๆนานาของโตโน่ก่อนในเครื่องนี้แล้วเย็นๆผมก็จะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปคุยกับ ไอ้นิกก่อน นะ มั่นใจมากกว่านี้ก่อนนิดนึง แต่เรื่องกระติกควรเปิดวันเสาร์ควรเปิดวันเสาร์ วันอาทิตย์วันอาทิตย์ไทยดีกว่าวันเสาร์เป็นวันสุดท้าย เอาวันอาทิตย์นะทุกคนวันอาทิตย์นะ เรื่องกระติกจะเปิดวันอาทิตย์ จำไว้นะเรื่องกระติกเราจะเปิดวันอาทิตย์แต่เรื่องข้อมูลต่างๆนานาเราก็ค่อยไลฟ์คุยกันเรื่อยๆเราก็จะค่อยไลฟ์คุยกันเรื่อยๆไม่เป็นไรแต่เรื่องกระติกเราก็จะเปิดวันอาทิตย์ เป๊ะๆวันอาทิตย์ตอนประมาณเวลาไทยก็ประมาณ สักประมาณสี่โมงเย็นสี่ห้าห้าโมงเย็นกว่าๆแต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะลง story ให้ก่อนทุกคนจะได้รู้ วันนี้เพลินเลยใช่ไหมวันนี้ฟังเพลินเลยใช่ไหม เอาอย่างนี้ผมเก็บข้อมูลก่อนเดี๋ยวจะผมจะให้เพลินมากกว่านี้ ผมเก็บข้อมูลให้มากกว่านี้ก่อน นะผมก็จะเก็บข้อมูลมากกว่านี้ก่อน <laughs> คือจริงๆอ่ะ ไม่อยากจะเปิดภาพไปเอกติกภาพนั้นอ่ะ หรือว่าเปิดดีวะ เปิดภาพโป๊ะนิดนึง มันจะแบนไหม ทุกคนมันจะแบนไหมเปิดภาพกระติกอ่ะอีกอีกภาพหนึ่งอ่ะ เอาอย่างนี้เจอกันสักเจอกันสัก เวลาไทยก็ประมาณเจอกันสักห้าโมงเย็นกว่าๆนะวันนี้ เดี๋ยวเจอกันเวลาไทยห้าโมงเย็นกว่าๆเดี๋ยวผมไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมนิดหน่อย เดี๋ยวมาจะได้คุยแบบได้สบายๆจะได้รู้ว่าข้อมูลที่เรามีเนี่ย มันตรงกันทุกอย่าง ก็งั้นเจอกันห้าโมงเย็นเวลาไทยวันนี้ เราก็จะคุยละเอียดอีกทีนึง แล้ววันนั้นที่เปิดวันเสาร์ก็ค่อยนัดมานัดเวลาวันเสาร์ว่าจะเปิดกี่โมงวันศุกร์หรือเอ้ยวันเสาร์หรือวันอาทิตย์กี่โมง โอเคนะ เปิดได้แต่ไม่นานได้เลยครับได้เลยได้เลย โอเคได้เลยครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะงั้นวันนี้เจอกันสักห้าโมงเย็นกว่าๆเดี๋ยวผมก็จะเก็บข้อมูลของกระติกมาก่อนมากกว่านี้นิดนึง เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องกระติกให้ฟัง อ่า อ่าเดี๋ยวจะเล่าเรื่องกระติกให้ฟัง โอเค เจอกันห้าโมงเย็นครับ สวัสดีครับอย่าพลาด